ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินถมแล้วนะครับของเราถมประมาณ 70% นะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่2ไร่2งานนะครับของเราอยู่ที่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเรามีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับของเราติดถนนนะครับเหมาะเปิดเป็นร้านกาแฟคาเฟ่นะครับเปิดเป็นร้านอาหารนะครับหรือว่าเปิดเป็นร้านขายของนะครับของเราเหมาะเลยนะครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับ การเดินทางง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับของเราถมแล้วนะครับประมาณ 70% นะครับเจ้าของเขาทำเป็นโคกหนองนาเอาไว้นะครับมีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับ ท่านที่จะเปิดร้านอาหารนะครับทำร้านกาแฟคาเฟ่หรือว่ากาแฟชายทุ่งเนี่ยครับเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่ครับอันนี้คือถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับอันนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ขอบถนนนะครับ แนวรั้วเราอยู่นู่นนะครับเขากันเอาไว้เยอะเลยนะครับเผื่อวันข้างหน้านะครับเราทำเป็นร้านคาเฟ่เปิดเป็นร้านอาหารนะครับด้านหน้านะครับลูกค้าสามารถจอดรถได้เลยนะครับกันเอาไว้เยอะมากนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ1กิโลกับอีก900เมตรนะครับเราจะไปถึงสนามกอล์ฟไดนาสตี้นะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น346นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ4กิโลกับอีก300เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปทำธุระไปติดต่อราชการนะครับที่อำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่10กิโลนะครับ ครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่54กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่55กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่48กิโลนะครับ เราออกไปประมาณสัก2กิโลนะครับจะเป็นชุมชนจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับสามารถซื้อกับข้าวได้นะครับหรือว่าเราจะไป อำเภอบางเลนนะครับ ไปทางนี้ก็ไปได้ไปบางหลวงนะครับไปสุพรรณบุรีนะครับทางนี้ได้หมดเลยนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับเราไปถึงแนวเขตของเราอีกด้านนึงนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ43เมตรนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ความลึกนะครับด้านนี้นะครับจากตัวนี้ลึกไปถึงแนวเขตของเราช่วงด้านท้ายเลยนะครับครับด้านนี้นะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ90เมตรนะครับ ของเราจะมีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จะเปิดเป็นร้านคาเฟ่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับในบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับเหมาะเลยนะครับ มีบ้านพัก ให้หนึ่งหลังนะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่4.7 ล้านนะครับ ครับด้านหน้าที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนเนี่ยครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับนี่คือเป็นทิศหน้าบ้านนะครับ เนี่ยครับของเราไฟฟ้ามีนะครับเป็นไฟ3เฟสนะครับไฟทางนะครับก็มีนะครับกลางคืนก็มีไฟส่องสว่างไสวนะครับน้ำประปานะครับของเราก็มีนะครับอยู่ใต้ถนนเนี่ยครับ เนี่ยครับของเราทำเป็นรั้วคาร์บอยเอาไว้นะครับด้านหน้านะครับเนี่ยสวยงามนะครับ เนี่ยครับเรามาบ้านสวนนะครับปลูกต้นไม้นะครับได้เลยนะครับหรือว่าเราอยากจะถมเพิ่มหน่อยนะครับเนี่ยด้านหน้านะครับให้เต็มนะครับแล้วก็ สามารถถมได้นะครับนี่ครับแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับอยู่ที่43นะครับ นี่ไหมครับรถ6ล้อรถบรรทุกนะครับจะวิ่งเยอะเส้นนี้นะครับครับแล้วก็ความลึกด้านแถบนี้นะครับจากตรงนี้ลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ98เมตรนะครับของเราจะเฉียงนิดนึงนะครับด้านนี้98นะครับส่วนด้านโน้นนะครับความลึกไปถึงด้านท้ายนะครับอยู่ที่90นะครับครับอาจจะพาเข้าไปด้านในนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นประตูนะครับเป็นประตูทางเข้าของเรานะครับนะครับเป็นประตูเปิดนะครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับเข้ามาด้านในนะครับนะครับของเราจะเป็นพื้นที่นะครับที่ถมแล้วนะครับประมาณ 70% นะครับเนี่ยเหลือพื้นที่อีกเยอะนะครับเผื่อเราอยากจะ ทำเป็นร้านค้านะครับเนี่ยตรงด้านหน้านะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับเราจะต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยทำเป็นมุมกาแฟมุมร้านค้านะครับครับให้ลูกค้าแล้ว ได้นั่งนะครับจิบกาแฟนะครับน้ำในบ่อของเรานะครับเนี่ยเราก็เติมให้เต็มนะครับปลูกบัวให้สวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ อยากจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับการเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับเหมาะเลยนะครับการเดินทางถือว่าสะดวกสบายจากถนนเส้นหลักเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ4กิโลกว่านะครับ นี่ครับของเราจะเป็นบรรยากาศ วิว สไตล์บ้านสวนนะครับนี่ครับผมพาเข้ามาดู ตรงนี้หน่อยนะครับนะครับแต่ด้านในนะครับ พอดีเจ้าของเขาล็อกกุญแจไว้นะครับเข้าไม่ได้นะครับผมก็เลยพาดูคร่าวๆนะครับนะ นี่ครับด้านในไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ นี่ครับจะเป็นห้องโล่งๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยทำเป็นร้านกาแฟได้นะครับนี่นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องนะครับ นะครับเรามาปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับเนี่ยปลูกต้นไม้ได้นะครับ หรือว่าเราอยากจะใช้พื้นที่ให้เต็มนะครับเราก็ถมเพิ่มนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 098-915-8974 นะครับ ที่ดิน2ไร่2งานนะครับ ของเราถมแล้วประมาณ 70% นะครับเจ้าของขายเหมานะครับพร้อมบ้าน พัก1หลังนะครับเจ้าของขายเหมาอยู่ที่4.7 ล้านนะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับ นี่ครับเจ้าของทำเป็นบ่อนะครับทำเป็นเหมือนแบบโคกหนองนานะครับนี่ครับขุดเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นรูปหอยโข่งนะครับนะนี่ครับ นี่ครับเราปลูกบัวปลูกอะไรนะครับนี่ครับเพิ่มความสวยงามของบ่อของเราได้เลยนะครับ นี่นะครับเส้นนี้นะครับ10 ล้อเยอะนะครับ นะครับถ้าเราเปิดเป็นร้านอาหารนะครับ ก็จะมีลูกค้านะครับที่เขาผ่านไปผ่านมานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเจ้าของเขาก็จะทำเป็นเหมือนกับบ่อเล็กๆเอาไว้นะครับนี่ครับเป็นรูปตัว L นะครับ นะครับจากด้านหน้านะครับฟืบมานี่นะครับเป็นรูปตัว L นะครับแล้วก็จะมีบ่อ อีก ลูกหนึ่งตรงนั้นนะครับทำเป็นเหมือนกับลูกหอยโข่งนะครับ ครับส่วนด้านนี้จะเป็นด้านท้ายนะครับเนี่ยครับ ด้านท้ายเราถึงเนี่ยนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับ เนี่ยด้านท้ายเราก็ไปนู่นเลยนะครับ เนี่ยครับท่านที่จะทำธุรกิจนะครับเนี่ยต่อยอดได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ